Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
อาร์ บี แปดแปด ร่วมฉลองเดือนฮาโลวีน คืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงเล่นผ่านมือถือ โทรฟรี รันบอล อาร์ บี แปดแปด
สวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันอังคารที่ เก้าตุลาคมครับวันสีชมพูสดใสกับอากาศแจ่มใสแต่เช้าเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมป๊อกกี้ครับผม
เก้า ครับผม ต้นเมืองแคนครับ
ครับผมวันนี้คุณต้นเมืองแคนก็จะมาประจำหนึ่งอาทิตย์นะครับผมในการอัปเดตข่าวสารกับพวกเรานะครับผมวันนี้เราก็มีข่าวสารเยอะแยะมากมายนะครับผมผลฟุตบอลนั้นไม่มีนะ
ครับผม ครับ
วันนี้นะผมว่าเป็นลีกเล็กๆอ่าอย่าไปรู้เลย
ครับ
<laughs> นะผมว่าลีกใหญ่ๆตอนนี้ก็พักผ่อนการเตรียมตัวกับฟุตบอลโลกอ่ารอบคัดเลือก
ครับ รอบคัดเลือกครับผม
นะครับผมอ่ะเริ่มที่ข่าวคราววันนี้ดีกว่าครับเพราะว่ามีควันหลงอะไรกันบ้างเอ่ยในฟุตบอลนี้อ่ะเรื่องที่คุณต้นก่อนมีอะไรอัปเดตไหมครับ
ครับผมข่าวของผมนะครับเป็นข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ
ครับผม
ก็แข้ง ตัวเก่งของราชันเชิ้ตขาวเรอัลมาดริดนะครับ
ครับ
ล่าสุดต้นสังกัดออกมา
อืม
อนุญาตแล้วนะครับบอกว่าให้เจ้าตัวนักเตะที่มีอาการเจ็บไหล่
อืม อืม อ๋อใน
ในศึกเอลกลาซิโก
ครับผม
นะครับที่บุกไปเสมอบาร์เซโลนาสองประตูต่อสอง
อืม
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับผม
ก็อนุญาตให้กลับไปรับใช้ชาติได้นะครับ
อืมอึดมากเลย
ไปเป็นทหารรับใช้ชาติ
ไม่ใช่ <laughs> ไปเตะบอลโลกนะไปเตะเข้ารอบคัดเลือก
อ๋อครับผม ที่จะมีขึ้นในช่วงวันที่สิบสองและก็สิบหกตุลาคมนี้นะครับ
อ่าเพราะเจ้าตัวนั้นเกิดอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่นะครับผมเห็นวิ่งเวียงไปข้างหนึ่งนึกว่าไหล่หลุดนะนะ
ครับผม ไหล่ซ้าย ครับผม แต่ที่ไหนได้ไหล่แล้วก็
อาจจะเคลื่อนนิดนึง
ยิงนะครับ
นะแต่ก็เก่งนะอ่าถือว่าถือว่าอึดมากเล่นครบเก้าสิบนาที
ครับผม ครับผมพร้อมกันนี้นะครับเจ้าตัวก็กลายเป็นนักเตะคนแรก
อ่าแล้วก็ อืม
ที่ยิงในเกมเอลกลาซิโก
อืม อืม
หกนัดติดต่อกัน
พระเจ้า
ก็ถือว่า
คือพูดง่ายๆว่า
ไม่ หายากนะครับ
ใช่เก่งนะพี่เก่งมาก
ในเกมใหญ่ๆแล้วก็ยิงได้ถึงหกนัดติด
โดยเฉพาะแมตช์ที่เจอกับบาร์ซ่าก็ถือว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ยิงบาร์ซ่าชนะ
ครับผม ครับ
นะ
ทีมที่ว่ากันว่าเก่ง
ที่ อ่ะ
ที่สุดนะครับ
แต่ก็โรนัลโดก็ยิงได้ลูกนั้น
ครับผม
นะถือว่าเจ้าตัวนี้เก่งจริงๆนะ
ครับผม
อ่า
มาข่าวของอังกฤษกันบ้างนะครับ
ครับผม
ก็ อาดันพาร์ดิวนะครับ
อืม
กับกุนซือของทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิล
ครับผม
ก็ออกลงเรียกร้องให้สมาคมลูกหนังอังกฤษนะครับหรือว่าเอฟเอ
ครับ
ลงโทษ โรบินฟานเวอร์ซีนะครับกองหน้าตัวเก่งของทีม
อืม
ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังเจตนาชักศอกสารคามใส่โยฮันกาบาย
แมนเชสเตอร์ สอบสารคามขึ้นเลยครับ
ก็เป็นศัพท์ภาษามวยครับศอกสารคาม
อ๋อสอบสารคามนี้
คนสารคามชอบชักศอกครับผมคนขอนแก่นชอบชักดาบ
อ๋อ อ๋อแล้ว นะ นะก็คือดูจากคือในเกมนั้นน่ะอาจจะไม่เห็นว่ากล้องไม่ทันแต่มีภาพที่กล้องจับได้
ครับผม ครับผม
อันหนึ่งที่ว่าวิ่งมา
เมื่อย้อนกลับไปดู
อ่าเห็นแต่ก็ไม่รู้ว่าเจตนาหรือเปล่านะวิ่งใส่กระบาล
ครับผม
นะครับผมก็อาจจะเป็นการวิ่งหรือเปล่าการวิ่งเงี้ย
ครับ
ปั้งเข้าไปอย่างนี้นะอ่า
ครับ
เนี่ย
ส่วน ทางด้านสมาคมลูกหนังเมืองผู้ดีก็ออกมา
อ่าล่าสุดว่าไง
ยืนยันแล้วว่าจะไม่เอาผิดกับโรบินฟานเปอร์ซีนะครับ
อืม
ก็ไม่รู้ว่า ทีมนี้เป็นทีมเส้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็คือ เอฟ เอ ก็ออกมาพูดแล้วว่า ไม่ไม่มีการลงโทษอะไรทั้งสิ้น
ครับผม
อ๋อ
ส่วนแอดดี้โคก็ น่าจะเอาผิดนะครับ
<laughs> ไอ้ที่คนนั้นปล่อยเขาไป
อาจจะเป็นสองมาตรฐานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอาจจะเรียกร้องกันไป
นะ เอฟเอ
ครับ
นะก็ก็ดูนัดนั้นใครเป็นผู้จัดการเอ้ยใครเป็นในนี่กรรมการไม่มีจุดโทษเกิดขึ้นแต่ก็มีนอกเกมเยอะอะไรอย่างนี้
ฮาร์เวิร์ดเว็บ ครับผม ฮาร์เวิร์ดเว็บครับ
อ่ะเดี๋ยวก็ว่าตามตามข่าวที่ออกมานะไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใด
ครับผม ครับผม
นะ <laughs> โอเค หมดยังครับผมคุณต้นหมดแล้วนะผมถือว่าฟานเปอร์ซีรอดตัวไป
หมดแล้วครับ ครับผม
นะครับผมแต่ก็แต่พูดถึงเรื่องเรื่องเรื่องเกเรเนี่ยฟานเปอร์ซีก็ไม่ใช่นักเตะเกเรนะ
ครับผม
ก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆที่แบบว่า อ่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุ
ครับผม
ขึ้นได้นะครับผมอ่ะ
เหตุสุดวิสัย
ใช่ผมอ่ะเรามาที่พูดถึงฟานเปอร์ซีก็มาที่ทีมเก่าของเราดีกว่าครับก็คือทางด้านของอาร์เซนอลนะครับผมก็หลังจากที่นักเตะที่เจ็บๆทั้งหลายนะทยอยเตรียมกลับมากันหมดแล้วอ่า
แจ็ควิลเชียร์ก็ กลับมาลงเล่นยูยี่สิบเอ็ด
ใช่ผมหรือจะเป็นทางด้านของฟิมปรงอ่าตอนนี้ก็กลับมาลงเล่นกับยูยี่สิบเอ็ดแล้วอีกคนนึงครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บขาหักไปล่าสุดนะครับผมก็กลับมาเล่นกับยูยี่สิบเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นคือทางด้านของสุดหล่อของอาร์เซนอลครับนั่นคือบาการีสัญญา
ครับผม หล่อใหญ่
นะครับผม หล่อใหญ่มากครับ
หล่อเล็กก็เซวินโยครับดูทรงผมก็รู้ครับ
ใช่ ทรงผมก็รู้แล้วนะหล่อสุดยอดแต่ยูนี่หล่อกว่านะ
ครับผม ครับ
นะครับผมก็ล่าสุดผมก็ได้ลงเล่นกับยูยี่สิบเอ็ดไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมก็ถือว่าร่างกายก็ฟิตนะแต่อาจจะยังไม่เต็มร้อยแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของอาร์เซนอลนะครับที่จะได้นักเตะฟูลแบ็กตัวนี้กลับมาช่วยทีมได้นะครับผมถือว่าตอนนี้อาร์เซนอล
ฟูทีม
ตัวที่เจ็บๆทั้งหลายนะครับผมกลับมาครบเครื่องแล้ว
ครับผม
นะถือว่า ถ้ากลับมาครบมาอะไรเยอะจริงๆนะอาร์เซนอลก็ถือว่าเป็นทีมที่กลับมาละน่ากลัว
ครับ เป็นตัวเต็งเหมือนกัน
ใช่
สำหรับอาร์เซนอลครับผม
นะครับผมอาร์เซนอลใครแฟนอาร์เซนอลก็ยิ้มได้แล้วล่ะตอนนี้ครับอะไรเรากลับมาแล้วนะครับผมอ่ะมาที่อีกทีมหนึ่งครับเป็นทีมใหญ่นะครับผมเป็นแชมป์เก่านั่นคือทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมก็คือทางด้านผู้จัดการทีมครับโรเบโต
ครับ
มันชินี่นะครับผมก็มีข่าวคราวออกมาครับว่าเจ้าตัวเนี่ยบินไปถึงสเปนเลยนะครับผมเพื่อไปดูฟอร์มของกองหน้าสุดเก่งของสเปนของ
ครับผม ครับ
ของของลีกในสเปน
ครับ
นะครับทีมหนึ่งของแอตเลติโกมาดริดนั่นคือฟันเกานะครับผมก็คือหลายทีมอ่ะลุมเล้าลุมจีบนะไม่ว่าเป็นแมนซิตี้เลยเชลซีเอย
ครับ ไม่ ครับผม
แมนยูก็มีข่าวคราวนะครับผมที่อยากได้ตัวนักเตะคนนี้นะครับผมก็มีภาพจับมาได้ครับว่ามันชินี่เนี่ยไปดูเกมนะครับผมที่ทางด้านของแอตเลติโกมาดริดกับมาลาก้าเนี่ยอ่าแข่งขันกันด้วยนะครับผม
ครับ
เสร็จแล้วล่าสุดครับเจ้าตัวก็ออกมาพูดแล้วครับว่าเขาไม่ได้ไปดูฟอร์ม
ครับ
ของฟันเกาอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ไปดูเกม
อ่า
ไปดูเกมไม่เฉยหรอผมว่าไม่ไม่มี
<laughs> แต่เขาบอกเขาให้ไปให้กำลังใจลูกชายเขา
นั่น อ๋อ
อ๋อเพราะว่าลูกชายเขาอะครับก็คือเอ่อทางด้านเอ่ออันเดียมาชินี่อ่าลูกชายของก้าวหัวแหวนเขาน่ะเล่นให้อยู่กับทางของเรอัลบายาโดลิด
ครับ อ๋อ
อืมอ่าพอเขาก็คงไปดูเกมลูกชายเขาเสร็จแล้วก็คงมาแวะเวียนมาดูเกมนี้บ้างอะไรอย่างนี้อ่าเขาก็ไม่มีเจตนาที่ว่าไม่ได้ปลื้มอะไรอย่างนี้
ครับ ครับไม่ได้เป็นการพิเศษ
อ่าทางด้านเจ้าของสโมสรอาดามิลิกก็ออกมาพูดแล้วว่าเขาก็รู้ตัวเขาก็เห็นนะว่าเออ
อะไร
ทางด้านมันชินี่มานั่งดูนะครับแต่เขาบอกว่านั่งดูไงก็นั่งดูเถอะเพราะว่านักเตะรายนี้เขาไม่มีวันขายอยู่แล้วสำหรับศูนย์หน้าคนนี้นะครับผมยังไงต่อให้
ครับผม ครับผม
มีเงินมหาศาลยังไงนะครับผมก็ยังซื้อไม่ได้แค่ตอนนี้แต่อนาคตซื้อได้
ครับ
<laughs> แต่อนาคตจะซื้อได้
ครับผม
<laughs> นะครับผม อ่านี่ก็คือมาที่อีกข่าวหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็เป็นข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมอีกทีมหนึ่งนะครับผม
ครับ
ก็ เป็นนักเตะที่เรียกว่าเป็นข่าวข่าวมานะเป็นข่าวลือแต่ก็อาจจะมีมูลความจริงเล็กน้อยในการเชื่อมโยงนะผมก็ล่าสุดนะผมก็ได้รับความสนใจผมเตรียมดึงทางด้านของศูนย์หน้า จากลาตินอเมริกาคือทางด้านของเจมส์โมริเก้นะครับผมปีกจอมพิ้วนะครับของทางด้าน เอฟ ซี ปอร์โต้นะครับผมมาร่วมทีมมกราคมนี้นะครับผมโดยมีข้อเสนอที่ว่าจะแลกเปลี่ยนกับทางด้านของเจ้าหนูตัวเก่งคนหนึ่งที่ตกเรือสำรอง
ครับ
บ่อยมากคือชิชาริโต้นั่นเองนะครับผม
เห็นบอกว่ามี ฝีเท้าคล้ายกับ โรนัลโด
ใช่เขาบอกเป็นโรนัลโดเอ้ยโรนัลโดแห่งเอ่อลาตินอเมริกา
ครับผม
นะครับเป็นสุดยอดมากนะเห็นฝีเท้าอย่างนี้แล้วเอ๊ะแมนยูจะยอมแลกกับชิชาริโต้หรือเปล่านะผมนะเพราะว่าเขาบอกว่าช่วยทีมยิงไปแล้วถึงสิบสามประตูด้วยกันนะถือว่าใช้ได้นะสำหรับ ทางด้านของนักเตะคนนี้นะผมยังไงต้องจับตาดูว่าจริงเท็จยังไงนะครับผม
ครับ มกรานี้รู้ผล
รู้ผลครับแมนยู
ครับ
<laughs> เสริมกองหน้าอย่างเดียวแล้วครับหลังปล่อยไปนะ
ครับผม ครับ
แมนยู <laughs> มาพูดถึง แมนยูคนหนึ่งก็นี่ก็เป็นกองหลังอีกคนหนึ่งนะครับผมก็เป็นกองหลังที่อยู่กับแมนยูมานานมากนั่นคือริโอโคลินานะผมก็ถือว่าออกอาการฉุนนิดหน่อยนะครับหลังจากที่ไม่ได้ติดทีมชาติไม่ติดแต่ไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ออกการฉุนเพื่อนร่วมทีมอย่างแกรี่เนวิล
ครับ ครับ อดีตเพื่อนร่วมทีมครับ
อ่านะครับผมที่ตอนนี้ไปเป็นผู้ช่วย ในทีมชาติอังกฤษแล้วนะผมล่าสุดผมก็ออกมาฉุนเนื่องจากว่านอกจากที่ไม่สนับสนุนเขาแล้วยังออกมาพูดว่าเขาอ่ะถ้าดึงลีโออ่ะกลับมาในทีมชาติอังกฤษเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่สร้างปัญหาให้กับทีมชาติอังกฤษได้
ครับ ถูกต้องครับ
อืมนะทำให้ลีโอได้ยินข่าวนี้แล้วรู้สึกแบบมึงเพื่อนกูหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
ครับผม
เคียงบ่าเคียงไหล่ในสโมสรมาด้วยกันอะไรอย่างนี้นะ
ครับผม เขา
เขาคงอาจจะมีเหตุผลคนละอย่างกัน
อาจจะเป็นผลดีเพราะว่าอาจจะให้ทุ่มเทกับต้นสังกัดมากกว่า
อืมเหตุผลของเขาก็ มันหลายเหตุผลนะ
ครับผม
เออ
ก็มีตัวเลือกเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับแนวรับ
ถ้าทีมชาติอังกฤษนี่คือถ้าดูจากถ้าลดอายุลงมาหน่อยนะก็คือเก่งๆก็มีหลายคน
ครับ ครับผม
ในเซนเตอร์ก็คงอาจจะคิดว่าน่าจะให้คนที่ ประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
มาเล่นมากกว่านะครับผมไม่ใช่ว่าดิโอไม่เก่งนะก็เก่งแต่
ครับ ครับก็ช่วงโรยครับช่วงอายุเยอะแล้ว
เออ ก็เจ็บบ่อย
ครับผม
เสียดายตรงที่เจ็บบ่อยนะ
แล้วก็มีปัญหากับ จอห์นเทอร์รี่แล้วก็แอดดี้โค
อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นตัวหลัก
ก็คือไม่มีจอห์นเทอร์รี่แล้วก็จริงอ่ะแต่ถ้าเรียกมาแอชลีย์โคยังอยู่ไงก็ควรจะมีปัญหากันเปล่านะครับผม
ครับแอดดี้โคก็ยังอยู่ ครับ เพราะว่าให้ความสำคัญแอดดี้โคมากกว่าริโอเฟอร์ดินานด์
อ่า
พูดง่าย
แม่งแมนยู <laughs> แมนยูแล้ว
ๆครับ
โอเคนะครับผมอ่าวันนี้ข่าวข่าวเราก็ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะมีข่าวสารและอัปเดตมากวันนี้ก็ติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ Rakball ดอทเน็ต
ครับผม
มีการอัปเดตข่าวสารตลอดนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับโปรแกรมวันนี้ก็เช่นเคยครับพักผ่อนตามอัธยาศัยโปรแกรมของเรา นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ครับเช่นเคยครับผมก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราครับ อาร์ บี แปดแปด ครับผมลุ้นเกมกีฬาผ่านมือถือต้อง อาร์ บี แปดแปด ครับผมยังไงก็ลุ้นเกมกีฬาผ่านมือถือได้ทุกวัน
ครับ
นะครับผมมีฟุตบอลเตะทุกวันแหละครับผมแต่ขึ้นที่ว่าลีกเล็กลีกใหญ่เท่านั้นเอง
ครับผม
นะครับผมอ่ะในวันนี้ข่าวสารของเราครบถ้วนแล้วนะครับผมพรุ่งนี้ก็จะอัปเดตข่าวสารดีๆเช่นเคยครับแล้วก็พบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ Rakball
Rakball
Live สวัสดีครับ
Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.